สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ หนุ่มโพธิ์ไทร Channel เกษตรบ้านๆปักหลักทำกินเกษตรพออยู่ครับกลับมาพอกันคือเก่าคือเดิมนะครับ พี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ ตราบใดที่ผืนแผ่นดินไทย ของเฮาครับยังคงมีลมพัดเอื่อยผ่านทงไฮ่ทงนา ตราบใดที่เสียงไก่ขันยามเช้า ยังคงปลุกพี่น้องเกษตรกรไทยให้ลุกขึ้นสู้ครับ กระตราบนั้นครับที่หัวใจคนไทย จะยังคงเต้นด้วยความรักชาติบ่เสื่อมคลายครับ พี่น้องครับแผ่นดินไทยนี่ยืนหยัดได้เพราะว่า ทหารชายแดนไทยคอยปกป้องอธิปไตย นะครับและก็เพราะว่าเกษตรกรอย่างเฮาครับ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตครับคนไทย ทั้งชาติเลยทีเดียว แต่เมื่อชายแดนสั่นไหวครับเศรษฐกิจเกษตรก็สั่นคลอน อาจเป็นไปได้ครับเมื่อนี้ ผมจะพาพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ ไปฟังกันเพื่อเป็นแนวทาง และกะส่วนหนึ่งนะครับของคำว่าชายแดนกับการเกษตร เกี่ยวพันกันลึกขนาดใดครับ และเราจะยืนหยัดเคียงข้างกันแบบใดครับตราบใดที่เฮายังเป็นคนไทย หัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักชาติ ด้วยสุดหัวใจครับ และมื้อนี้ครับพี่น้องครับผมอยากจะส่งกำลังใจจากใจจริงครับไปถึงพี่น้องทหารไทย ทุกนายครับ เพิ่นคือเกราะกำบังของชาติ ปกป้องอธิปไตยครับ รักษาแผ่นดินไทยให้มั่นคงครับให้ พี่น้องบ้านเฮาชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับได้ใช้ชีวิตนะครับอย่างปลอดภัย นะครับขอให้พี่น้องภูมิใจครับที่เฮาได้เกิดมาเป็นคนไทย มีแผ่นดิน มีภาษามีวัฒนธรรม มีเลือดนักสู้ ในหัวใจคือกันครับ เฮาจะยืนหยัดเคียงข้างกันครับปกป้องแผ่นดินไทยจากภัยของศัตรู บ่ว่าสิมาอยู่ในรูปแบบใดก็ตามแต่ครับในขณะที่ทหารของเฮาปกป้องแผ่นดินจากปัจจัยภายนอกครับ พี่น้องเกษตรกรก็คือด่านเศรษฐกิจแนวหลัง ที่ยังซอยเลี้ยงคนไทย ทั้งชาติเลยก็ว่าได้ครับที่สร้างรายได้ให้กับบ้านเมือง แต่ว่าสถานการณ์ชายแดนที่เกิดขึ้นครับบางเทื่อบางทีก็ส่งผลโดยตรง ต่อการขายการค้า และก็เศรษฐกิจของเฮานะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะพาพี่น้องไป ฟังนะครับเรื่องราวของผลกระทบ อิหยังแหน่อาจจะมีและเราจะปรับตัวแบบใดให้ก้าว ต่อไปได้อย่างมั่นคงกับสถานการณ์ที่ ชายแดนนะครับคนไทยหัวใจรักชาติ ไปนำกันครับพี่น้องครับชายแดนคือเส้นเลือด ของการค้าสินค้า หลายชนิดทุกชนิดเลยก็ว่าได้ นะครับ ประเทศไทยเรามีชายแดนติดกับสี่ประเทศหลักครับพี่น้องครับ คือพม่า สปป.ลาว กัมพูชาและก็มาเลเซียครับ ชายแดนคือเส้นทางสำคัญที่สินค้าของเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นข้าว ยางพารา ผลไม้เมืองร้อนนะครับ ถูกส่งออกไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่าชายแดนปิดครับหรือว่าการขนส่งสะดุดครับหรือว่าสินค้าเน่าเสีย ราคาตกครับ และก็คู่ค้าไปหาตลาดอื่นทันที นะครับ ก็บ่น่ามีปัญหากระทบแรงนะครับ เพราะว่า มีแต่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่รุกรานตอนนี้คือกัมพูชา ก็บ่เป็นหยังครับ เรายังมี พม่า ลาว มาเลเซียนะครับและก็อีกหลายประเทศ เนาะครับ ที่นี่ในเรื่องของผลกระทบครับ อาจจะมีแน่นะครับเล็กน้อย อาจจะมีบ้างปานกลาง ก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้องบ้านเฮานะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นเรื่องไกลตัว นะครับ ในเรื่องของผลกระทบครับความล่าช้า การตรวจเข้มการปิดด่านและก็เส้นทางอ้อมเป็นการเพิ่มต้นทุน เป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ ในเรื่องของตลาดหดตัว คู่ค้า เลื่อนหรือว่ายกเลิกการสั่งซื้อ มันก็เป็นไปได้ ราคาผลผลิตผันผวน นะครับส่งออกบ่ได้ผลผลิตล้นตลาดในประเทศ ราคาดิ่ง นี่ก็เป็นไปได้คือกันนะครับภาพลักษณ์เสียหายคือ อ่าบางประเทศนะครับต่างประเทศอาจจะมองว่า มีปัจจัยในเรื่องของความเสี่ยงเกิดขึ้น นะครับอันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเช่นเดียวกันนะครับ ผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตครับพี่น้องครับ ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์และก็เครื่องจักร บางส่วนต้องนำเข้าจากชายแดนครับ ถ้าการนำเข้าลำบาก ต้นทุนเกษตร ก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นธรรมดา นะครับแต่ เราก็ยังมีโอกาสที่ซ่อนอยู่นะครับพี่น้องครับ ตลาดในประเทศครับเน้นการขายตรง ไปถึงมือผู้บริโภคผู้กินผู้ใช้เลย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ถือว่าเป็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ นะครับสินค้าแปรรูปครับ เก็บได้โดนครับ รอการส่งออก บัดยามสถานการณ์ดีขึ้น นะครับ <coughs> ตลาดเศรษฐกิจชายแดนนะครับ ถึงแม้ว่าข้ามแดนบ่ได้ แต่ว่าเฮายังขายให้กับชุมชนชายแดนใต้ ได้คือกันครับ ที่นี้แนวทางการรับมือครับเราต้องติดตามข่าวสารเพื่อการวางแผนการเก็บเกี่ยว การตลาดลดการพึ่งพาการส่งออก เพียงช่องทางเดียวครับ ให้มีสินค้าการส่งออกนะครับหลายๆทาง เราก็จะยืนหยัดนะครับในเรื่องราวของการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ชายแดน กับในเรื่องของเศรษฐกิจ ธุรกิจเกษตรได้ นะครับมีการร่วมกลุ่มสหกรณ์เพื่อมีอำนาจต่อรอง นะครับอันนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าคิดครับที่เป็นแนวทางของการ รับมือนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ เอ่อเศรษฐกิจการเกษตร ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาครับชายแดนบ่ได้แม่นแค่เส้นแบ่งแผ่นดินครับแต่มันคือหัวใจของความมั่นคง ทั้งเศรษฐกิจและความปลอดภัยของชาติ ขอให้ทุกท่านนะครับยืนหยัดในความรักชาติทำหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดครับ พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา ผลิตอาหาร ทหาร ก็ปกป้อง พื้นดิน ปกป้องอธิปไตยครับ พ่อค้าแม่ค้าตลาดก็สร้างตลาด เพราะว่าจะได้ก็แล้วแต่ครับ ยามเมื่อเฮาร่วมพลังกันครับ บ่มีศัตรูใดครับมาทำลายความมั่นคงของประเทศไทยไปได้ นะครับ เพราะว่าเมื่อ เฮามีการร่วมพลังกันเกิดขึ้นนะครับ บ่มีศัตรูใดครับ มาทำลายความมั่นคง ของประเทศไทยของเฮาไปได้ นะครับจงเชื่อมั่นครับ อย่ายอมแพ้ครับ